หนึ่งก็วันนี้ก็เป็นข่าวไม่ได้ข่าวเด่นข่าวดังอะไรเป็นข่าวเรื่อยเปื่อย เห็นได้ข่าวว่าทีมงานนะครับจะหลบหนีเข้ามาเที่ยวกรุงเทพอีกระลอกหนึ่งผมบอกคราวนี้ไม่ได้หลบหนีหรอก อ้าวสวัสดีหัวหน้าเผ่าด้วยนะครับลืมไปนะฮะเดี๋ยวหัวหน้าเผ่าเขาจะว่าเอาคุณสไตล์บอกว่าเรียบร้อยแล้วตอกบัตรนะขอบคุณมาก หัวหน้าเผ่ากับทีมงานพร้อมคณะนะครับลิเกนะฮะก็เตรียมเดินทางที่อาจจะเข้าสู่กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทรายุธยามหาดิลกภพนพรัตน์ราชธานีบุรีชื่อยาวปิดปีเลยจำไม่ได้ต้องไปฟังอัศนีวสันต์นะครับใครที่จำชื่อกรุงเทพมหานครไม่ได้นะครับไปฟังเพลงกรุงเทพมหานครจากอัศนีและวสันต์มี FC ถามว่าป๋าทำไมชื่อกรุงเทพมันถึงยาวอย่างนี้มันเป็นเพราะอะไร ป๋าบอกได้คำเดียวเลยยิ่งยาวยิ่งศักดิ์สิทธิ์ แค่นี้แหละมึงชื่อสั้นๆไม่ศักดิ์สิทธิ์หรอกยิ่งชื่อยาวๆยิ่งฟังดูแล้วศักดิ์สิทธิ์มากขึ้นแต่ก็เป็นเรื่องจริงนะฮะ ชื่อในชื่อของกรุงเทพมหานครทุก คำทุกประโยค มันมีความหมายของมันหมดนะกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์ มหินทรายุธยามหาดิลกภพนพรัตน์ราชธานีบุรี ลมราชนิเวศมหาสถานอมรวิมานอวตารสถิตกูขาดไปนิดเดียวตรงกลางที่ต่อไม่ได้แต่ก็ดำไปแล้วก็ต่อเข้ามาต่อนะฮะก็ดีครับดีฮะกรุงเทพก็ชื่อยาวดีนะครับป๋าแต่งตัวเรียกแขกหน่อย <laughs> เดี๋ยวก่อนใจเย็น นะเอาแค่นี้ก่อนวันนี้นะเอาเบาๆเอาซอฟๆก็มีการนะครับเป่านกหวีดปิดปี้ปิดทหารเดินมาขอยาดูดนิดนะครับเป่ารวมพลเตรียมที่จะเดินทางเข้ากรุงเทพมหานครเมืองฟ้าอมรนะครับที่จะมาเกี่ยวกับเรื่องบางคดีนะครับเกี่ยวกับเรื่องคดี นะฮะเช่นก็เรื่องคดีหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา นะครับ เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา328นะฮะมาตรานี้เนี่ยนะครับ กฎหมายประเทศไทยในกฎหมายหมิ่นประมาทนี่เป็นเรื่องแปลกมาก เป็นเรื่องแปลกจริงๆนะ FC ที่รักทั้งหลายครับ คือ มึงยิ่งพูดความจริงมึงยิ่งผิด ใส่ความก็ว่าผิดนะแต่ดันทะลึ่งไปพูดความจริงเนี่ยผิดอีก แล้วยิ่งพูดก็ยิ่งผิดยิ่งย้ำก็ยิ่งจะผิดหนักเข้าไปอีก นะกฎหมายหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาเนี่ยแปลกมาก แปลกจริงๆแปลกจนกระทั่งนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ในกระบวนการยุติธรรมเนี่ย ถึงขั้นต้องเรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกันเลยนะฮะ อันนี้เรื่องจริงนะครับ ถึงขั้นต้องอะไรฮะถึงขั้นต้องที่ เขาเรียกว่าต้องประชุมหารือกันเลยเอากันอย่างแบบจริงๆจังๆว่าเฮ้ยต่อไปนี้เนี่ย ขอได้ไหมไอ้คดีหมิ่นประมาทเนี่ยถ้ามันไม่จำเป็นเนี่ยจริงๆเนี่ยอย่าเอามาถึงศาลเลย นะถ้าอะไรที่มัน ไม่ถึงมันไม่ใช่ นะครับ อย่าเอามาถึงศาล เพราะคดีมันลกศาล ถ้ามันทำผิดชัดเจนอย่างเงี้ยเอาขึ้นมาเลยนะครับศาลยินดีรับเลยแต่ว่าไอ้ก้ำกึงก้ำกึงไอ้นี่แม่งก็คงไม่ใช่มาถึงศาลก็ต้องยก มันก็จะเสียเวลาการทำงานของศาล ผู้พิพากษาศาลแต่ละท่านแต่ละท่านมีคดีติดไม้ติดมือที่จะต้องทำที่ต้องรับผิดชอบแต่ละท่านเนี่ย คนไม่ต่ำกว่าอะไรครับไม่ต่ำกว่า100อ่ะวันนี้ทุกวันนี้ โดยเฉพาะยิ่งที่กรุงเทพมหานครเนี่ย มันเราไม่ต้องไปพูดถึงศาลอาญารัชดานะเราเอาแค่ศาลแขวง เราเอาแค่ศาลอาญากรุงเทพใต้ นะครับศาลอาญากรุงเทพเหนือนะศาลอาญาธนบุรีเนี่ยผู้พิพากษาแต่ละท่านงานล้นมือทั้งนั้น และที่ไอ้ที่มาเนี่ยมากกกแกกก็คือไอ้คดีหมิ่นประมาทนี่แหละครับ บางทีเนี่ยไลฟ์สดอยู่เนี่ย ผมกำลังไลฟ์ป๋ากำลังไลฟ์อยู่บอกโถย ไอ้ ป๋ายุ่ย ไอ้ปากหมาไอ้ปากส้นตีน มึงมันก็เหี้ยอะไรแบบเนี้ย นะบางคนบอกอ้าวมึงด่ากูนี่ก็แคปภาพเสร็จก็ไปแจ้งความดำเนินคดีนะครับก็ไอ้ผู้ชายคนนี้เนี่ยเสือกมาด่าผมนะในขณะผมไลฟ์สดนะครับแล้วพอไปขึ้นศาลจริงๆเนี่ย มันไม่ใช่อย่างที่เห็นนะ คือแน่นอนครับ แน่นอนนะคือ การที่ศาลอย่างเช่นไปฟ้องตรงต่อศาลเนี่ยศาลอาจจะนะครับพิจารณาดูเรียบร้อยแล้วก็เห็นว่ามีมูล นะครับจึงประทับรับฟ้องเนี่ยไอ้คำว่ามีมูลเนี่ยนะไม่ได้หมายความว่าไอ้หาเราทำผิด นะครับอย่างคดีที่อะไรครับ อันนี้ผมพูดถึงเรื่องคุณชัยพลก่อนนะ คุณชัยพลกับพี่อัจฉริยะก่อนนะเดี๋ยวเราจะข้ามไปที่หมู่บ้านมหัศจรรย์กัน นะครับคุณชัยพลเนี่ยเขาก็ไปแจ้งความดำเนินคดีกับพี่อัจฉริยะนะครับในข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาอันเป็นความผิดตามปย328เนี่ย นะครับถือว่าเป็นการใส่ความอะไรประมาณนี้เนี่ยนะครับแล้วศาลก็ประทับศาลก็ ดูแล้วก็มีมูล เลยประทับรับฟ้องนะครับอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีการนัดไต่สวน ไอ้ตรงนี้ต้องขอเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับ ในส่วนของพี่อัจฉริยะเองเนี่ย นะครับ นะถูกประทับรับฟ้องแล้วเนี่ยนะฮะคดีมันมีมูลแล้วเนี่ยไม่ได้หมายความว่าพี่อัจฉริยะจะเป็นคนผิดนะ ไม่ใช่นะครับ นะฮะยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ นะครับก็เหมือนคุณชัยพลนะที่ถูกกล่าวหาว่าไป มีส่วนเกี่ยวกับ การตายของน้องชมพู่เนี่ย ศาลก็ยังไม่ตัดสินยังไม่ทำอะไรเลยเนี่ยเขาก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่อันนี้ผมอธิบาย ตามหลักให้ทุกคนได้ฟังให้เข้าใจกันก่อน นะครับและในคดีหมิ่นประมาทของพี่อัจฉริยะนี่เหมือนกันนะฮะที่ถูกว่าศาลประทับรับฟ้องไปแล้วเนี่ยว่ามันมีมูลเนี่ย แค่คำว่ามีมูลเนี่ยแค่ว่าเชื่อได้ว่าน่าจะเห็นไหม เชื่อว่าน่าจะมีการกระทำความผิดจริง ตามฟ้อง เชื่อว่านะเชื่อ นะครับ แต่ว่าสุดท้ายก็ต้องไปพิสูจน์กันว่า ในคลิปเนี่ยนะครับว่ามีการพาดพิงกันถึงตัวคุณชัยพลหรือเปล่า ใช่หรือเปล่า แล้วที่พูดเนี่ยหมายถึงคุณชัยพลใช่ไหม อะไรแบบเนี้ยแล้วไอ้ประโยคคำพูดเนี่ยมันทำให้คุณชัยพลเนี่ยได้รับความเสียหายจริงหรือเปล่าหรือคุณชัยพลคิดไปเองหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นการตั้งคำถามถามถึงคุณชัยพลว่าไอ้ที่ไปฟ้องไอ้ที่ไปแจ้งความดำเนินคดีกับพี่อัจฉริยะนะว่าเขาใส่ความเนี่ยนะครับเขาพูดจาทำให้ตัวเองได้รับความเสียหาย อันเนี้ยจริงเสียหายจริงหรือเปล่า ศาลท่านก็ต้องดูกันอีกว่าเสียหายจริงไหม และที่พูดไปเนี่ยหมายถึงคุณใช่ไหม แล้วถ้าไม่ใช่นะครับแล้วพี่อัจฉริยะเกิดบอกปฏิเสธบอกไม่ใช่ไม่ได้หมายถึงเขาหรอกหมายถึงใครก็ไม่รู้นะผมก็พูดลอยๆพูดเรื่อยเปื่อยไป นะ ภาระการพิสูจน์ข้อเท็จจริงทั้งหมดตกเป็นของคุณชัยพลคนเดียวเลยนะครับ ที่จะต้องไปหาพยานหลักฐานต่างๆมาเพื่อมาปักปำพี่อัจฉริยะ ให้จงได้ แล้วถ้าเกิดหลักฐานไม่เพียงพอหลักฐานไม่น่าเชื่อถือ ศาลยกนะครับ พอศาลยกเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็กลายเป็นว่าคุณชัยพลจะดวงตก ผมเชื่อว่าพี่อัจฉริยะนะครับยังไงเขาก็ต้องแจ้งความดำเนินคดี นะครับนะฐานนะฟ้องเท็จนะฐานฟ้องเท็จ ไอ้ตรงนี้เนี่ยผมเข้าใจว่า คุณชัยพลเองเนี่ยน่าจะไปฟ้องตรงต่อศาลเลยไม่ได้ผ่านพนักงานสอบสวนนะผมคิดผมเข้าใจไปอย่างนั้นนะไม่รู้จริงหรือนะคือผมไม่ยืนยันข้อเท็จจริงนะ ครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณชัยพลไปยื่นต่อศาลไปฟ้องศาลตรงๆเราเลยนะครับก็จะโดนข้อหาฟ้องเท็จ ทีนี้จะหนักแหละ เพราะศาลยกแล้วทีนี้คุณชัยพลจะหนักนะครับแล้วใครที่เป็นพยานให้กับคุณชัยพลนี่ก็โดนพ่วงไปด้วย ก็กลายเป็นว่าร่วมกันฟ้องเท็จ โทษนี่หนักขึ้นกว่าเดิมอีก นะครับหนักเป็นทวีคูณเลยทีนี้นะครับแล้วก็หลักฐานของพี่อัจฉริยะก็ไม่จำเป็นต้องมีอะไรมากมายเพราะว่าหลักฐานต่างๆที่จะนำมากล่าวหาคุณชัยพลเนี่ยสมมุตินะเรื่องนี้เรื่องสมมุติขึ้นมานะ ถ้าเกิดคุณจะเกิดศาลยกฟ้องพี่อัจฉริยะเนี่ยแล้วพี่อัจฉริยะเอาคืนเนี่ย นะครับในฐานฟ้องเท็จเนี่ยแล้วก็เบิกความเท็จด้วยนะครับเพราะถือว่าขึ้นมาเบิกความแล้วนะครับเบิกความเท็จฟ้องเท็จ เป็นการร่วมกันทั้งหมดเลยนะฮะร่วมกันฟ้องเท็จร่วมกันเบิกความเท็จนะครับ ที่โทษจะหนัก และหลักฐานต่างๆพี่อัจฉริยะไม่ต้องเตรียมอะไรมากนะครับว่าหลักฐานต่างๆอยู่ในมือศาลหมดแล้วมันคือคำให้การต่างๆนะครับ คำบรรยายการกล่าวหาพี่อัจฉริยะทั้งหมดเนี่ย มันก็อยู่ในนั้นอยู่ในคำฟ้องหมดอ่ะ เป็นอยู่ในคำฟ้องของคุณชัยพลนั่นนะคือหลักฐานในการ กล่าวหาตัวคุณชัยพลเองนะเขาเรียกว่า เป็นแบบนี้นะครับก็จะสู้กันไป นะ อันนี้ก็อยากจะฝากเตือนพี่น้อง FC ของเราด้วยว่าเวลาจะโพสต์จะพิมพ์หรือจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับอย่าไปยืนยันข้อเท็จจริงให้พิมพ์คำว่าใช่หรือไม่จริงหรือเปล่าถูกต้องไหมครับผมยังสงสัยอยู่ขออนุญาตตั้งคำถามครับอะไรแบบนี้พวกเราก็จะพากันรอดหมดนะครับไม่ต้องเดือดร้อนใครต่อใครนะอันนี้ก็ฝากไว้ที่สำคัญอย่าไปเอ่ยชื่ออย่าไปยืนยันข้อเท็จจริง นะครับ นะครับ นะก็หลายคนที่เป็นผู้นำทางด้าน YouTube อะไรประมาณนี้นะครับมันก็ต้องธรรมดามันก็มีทั้งคนรักแล้วก็มีทั้งคนไม่รักนะครับ อย่างป๋าเนี่ยเขามาถามป๋าว่าป๋ารักไหมป๋าบอกก็เฉยๆนะป๋าเฉยๆป๋าไม่ได้อยู่ฝั่งไหน ต้องอย่าลืมนะครับป๋ามาอยู่ตรงนี้ได้เนี่ยป๋าก็เริ่มไต่เต้ามาจากตัวป๋าเองนะ เริ่มไต่เต้ามาจากตัวเอง ป๋าเริ่ม ทำการวิเคราะห์นะครับเรื่องราวต่างๆจากคนดู YouTube ป๋า3คน จาก3คนอยู่กันมาเนี่ยอยู่กันมา5คน10คนแล้วมันก็ค่อยๆขยับมาเนี่ย นะฉะนั้นป๋าเนี่ยเป็นกลางนะครับจะไม่มีกูไปยืนฝั่งนั้นกูมายืนฝั่งนี้อันนี้ไม่มีไม่ต้องห่วงครับสบายใจได้นะสบายใจได้ใครใคร่ทำอะไรก็ทำสะดวกใจทำอะไรก็ทำไป นะครับป๋าไม่เกี่ยวนะ นะเพราะว่าจุดเริ่มต้นป๋ามาป๋าก็เดินมาคนเดียวกับไอ้น้องทำช่องนี่แหละเดินพยุงกันมาแล้วก็จะมาเจอพวกเราเนี่ยที่เป็น FC กันเนี่ย มาเจอพี่ๆน้องๆแล้วก็มาช่วยกันอุดหนุนสินค้าช่วยกันดูจนกระทั่งป๋าได้ไลฟ์สด ในช่องจากเริ่มต้นเดิมทีนะครับลงแต่คลิปลงแต่คลิป นะครับแล้วตอนหลังก็มามีคนติดตามครบพันจำนวนคนจำนวนชั่วโมงดูก็ถึงก็เลยได้โอกาสไลฟ์สดก็มาเริ่มไลฟ์กันก็มีคนดู 3-4 คน นะครับเริ่มจากเป็นดาวเคราะห์ที่ไม่มีแสง นะครับและไม่เคยไปพึ่งแสงที่ไหน นะไม่เคยไปพึ่งพาบารมีใครไม่มีนะครับไลฟ์แม่งหน้าด้านไลฟ์สดแม่งอยู่อย่างเงี้ยใช่ครับมาตอนที่มี85คนใช่ครับ นะป๋าก็ไม่เคยพึ่งพาใครอะไรใครก็สู้มาด้วยตัวเอง นะครับเรามีเอกลักษณ์เป็นของเราเอง นะครับเรามีตัวตนแบบนี้ FC ชอบเขาก็ดู FC เกลียดก็ยังอุตส่าห์มาดูอีกนะครับดูเสร็จมาด่าก็มีมากดอะไรก็มีอะไรก็มีอู้เต็มไปหมดนะ จนมาถึงวันนี้ได้ป๋าก็ขอขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะครับทั้งคนที่ชอบและคนที่ไม่ชอบ นะครับก็ต้องขอขอบคุณมาก ฉะนั้นถามว่าป๋าเป็นกลางพอไหมบอกได้เลยกูเนี่ยกลางสุดๆแล้ว สุดๆแล้วไม่เข้าข้างใครเลย นะครับ นะอ้าวแล้วก็มีคนบอกว่าอ้าวเห็นคุยถึงเรื่องเห็นเชียร์พี่อัจฉริยะเห็นเชียร์พี่อัจฉริยะอันนี้เข้าข้างพี่อัจฉริยะหรือเปล่าบอกผมไม่เคยเข้าข้างพี่อัจฉริยะเขานะ ไม่เคยเข้าข้าง แต่คุณต้องกลับย้อนรอยไปดูว่าสิ่งที่นะครับพี่อัจฉริยะทำให้กับสังคมเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ต้องย้อนไปดูแกทำงานนะครับแกก็ทำเพื่อประชาชนแกก็ทำเพื่อสังคมแล้วก็เฮ้ยเราต้องการคนแบบนี้นะเราก็ช่วยกันผลักดันช่วยกันเชียร์ นะครับแต่ถ้าเกิดแกทำผิดแกทำไม่ถูกเราก็ต้องหยิบแกมาพูดเหมือนกันนะหยิบแกมาพูดเหมือนกัน แต่เท่าที่ดูจนป่านนี้ยังไม่เห็นเรื่องที่แกทำผิดทำพลาดนะ เห็นแกก็เดินหน้าลุยไปทั่วนะนี่วันนี้ก็ลุยไปที่ไหนกันที่วงที่วัดอะไรสักอย่างหนึ่งนะนั่นแกก็ไปลุยตรงนั้นนะครับอันนี้ก็ฝากบอกกันเอาไว้ว่าสบายใจได้ป๋าเป็นกลางนะครับ นะ เสร็จเรียบร้อยแล้วไงต่อครับ ไอ้คดีหมิ่นประมาทเนี่ยนะฮะ โดยหลักของมันแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าผู้ถูกฟ้องเนี่ยนะครับผู้ถูกฟ้องคดีนี้เนี่ยนะ ไม่ว่าจะเป็นใครกันแล้วแต่โดยหลักเลยนะครับศาลจะไม่จำคุก ทั้งที่มันมีโทษจำคุกไม่เกิน2ปีปรับไม่เกิน 200,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเนี่ยนะฮะกฎหมายเขาบัญญัติเอาไว้อย่างนั้น แต่โดยหลักแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ศาลจะนะฮะให้โอกาสจำเลยเนี่ยกลับใจนะเป็นพลเมืองดีนะครับอันนี้จะแยกเป็นเรื่องๆก่อนนะ เอาเรื่องคำพิพากษาศาลเนี่ยนะครับศาลพิพากษามาแล้วว่ามีความผิดจริงเนี่ยนะครับทีนี้เนี่ยนะถ้าเราไปทำความผิดเดิมอีกเนี่ยนะครับถ้าเราไปทำความผิดซ้ำสมมติว่าเรามีความผิดจริงศาลเนี่ยให้รอลงอาญาไว้2ปี หรือรอการกำหนดโทษเอาไว้เนี่ยนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเราไปทำผิดซ้ำอีกเนี่ยถึงเวลาถูกดำเนินคดีไปขึ้นศาลเหมือนเดิมอีกเนี่ยนะครับมันก็อยู่ที่ว่า นะอัยการเนี่ยนะครับจะนับจะ มีท้ายคำฟ้องไว้ว่าขอให้ศาลเนี่ยนับโทษต่อนะครับให้นับโทษต่อคือเพิ่มไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้ นะครับครั้งที่สองก็อาจจะรอด นะครับอาจจะรอลงอาญาอีกนะแต่ครั้งที่3เนี่ยจะไม่รอดแล้วโดยส่วนใหญ่ครั้งที่3จะไม่รอดศาลจะจำคุกนะฮะศาลจะสั่งจำคุกเลยโดยไม่รอลงอาญา ส่วนใหญ่จำเลยก็จะไปอุทธรณ์นะฮะก็จะไปอุทธรณ์แล้ว95%เนี่ยนะฮะก็คืออุทธรณ์ขอลดโทษหมดไม่มีการ ไปอุทธรณ์ในการต่อสู้ในเรื่องของข้อกฎหมายหรือ นำหลักฐานพยานหลักฐานต่างๆไปหักล้างไปเพิ่มเติมเป็นหลักฐานใหม่ไปเพิ่มเติมในชั้นอุทธรณ์น้อยมาก แทบไม่มีเลยส่วนใหญ่ก็จะไปเป็นอะไรครับอุทธรณ์ขอลดโทษทั้งนั้นนะครับศาลอุทธรณ์ก็รอลงอาญาเหมือนเดิมครับนะผมยังไม่เคยเห็นนะเหมือนกับอะไรครับ นะ ยังไม่เคยเห็นคนที่ด่าแล้วถูกดำเนินคดีแล้วมีความผิดจริงศาลลงโทษจริงเนี่ย ผมยังไม่เห็นมันติดคุกเลย ยังไม่เคยเห็นเลย ในคดีหมิ่นประมาทเนี่ยมีอยู่คนเดียวที่ซวยชิบหายเลย มีคนเดียวที่ซวยชิบหายเลยที่ถูกศาลตัดสินนะว่ามีความผิดจริงเนี่ยต้องจำคุกเนี่ยก็คือประธานโทษที่ต้องเอ่ยนามนะฮะ คุณจตุพรพรหมพันธ์นี่แหละครับเป็นคนแรกที่เห็นนะ ซึ่งเกิดมาจริงๆผมยังไม่เคยเห็นเลย นะครับยังไม่เคยเห็นเลย โอ้แต่ทนายทางฝั่งคุณอภิสิทธิ์นี่เก่งมากๆเลยนะครับเอาคุณจตุพรไปเข้าคุกได้ในคดีหมิ่นประมาทเนี่ย นะฮะแล้วคุณจตุพรเนี่ยนะครับไม่ได้ด่าคุณอภิสิทธิ์ในฐานะนายกนะไม่ได้ไปด่าเขาในฐานะนายกรัฐมนตรีนะ แต่ไปด่าเขาในฐานะ ส่วนตัวนะ ด่าส่วนตัวนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ คือไอ้หมิ่นประมาทเนี่ยมันเป็นความผิดเฉพาะตัวมันเป็นความผิดต่อส่วนตัวนะครับมันเป็นความผิดต่อส่วนตัวฉะนั้นคุณจตุพรเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดก็คือเขาก็ไปซัดกันเรื่องส่วนตัว แต่เขาไม่ได้ไปพูดถึงว่าในยุคนั้นเนี่ยคุณอภิสิทธิ์เนี่ยนะเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้ไปพูดถึงเรื่องการทำหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีแต่เป็นการไปพูดถึงเรื่องส่วนตัว ที่ไปเกี่ยวข้องกับการทำหน้าที่บางเรื่องบางราวนะครับก็เลยโดนศาลจำคุกไป นะครับก็เลยเพิ่งจะเห็นเนี่ย แต่คนอื่นๆที่ผมเห็นมาทั้งหมดเนี่ยขึ้นศาลนู้นนะขึ้นศาลนี้เนี่ยพิพากษาจำคุกหมดไปรอดที่อุทธรณ์เป็นแถวเลย ไปรอดที่อุทธรณ์หมดนะครับ ดังนั้นก็อยากจะนะครับบอกว่าถ้าใครจะโพสต์จะพิมพ์จะด่าอะไรใครยังไงก็ต้องระมัดระวังตัวเองด้วยอย่าไปยืนยันข้อเท็จจริง นะครับแบบเนี้ย นะ ส่วนเรื่องอื่นมันก็คงจะไม่มีอะไรหรอกนะครับก็ไปวัดกันนะครับแต่ว่าหัวหน้าเผ่าผมอย่าลืมนะอันนี้ผมจบกับเรื่องคุณชัยพลไปแล้วนะ คุณชัยพลบ้านกกอกเนี่ยจบไปแล้วไม่เกี่ยวกันแล้วเพราะเราถือว่าเรามาอธิบายความเรื่องหมิ่นประมาทกันหมดแล้ว